เอ้ย จักหยังเป็นหยังพ่อเอ้ย
เจียเอง อัดเองนะครับ เจาะรูกะทำเอง ครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนก็คือจูดไปเมื่อกี้นี่นะครับ ได้เท่าไหร่ล่ะ 330 แน่นอนชัดเจนก็คือเป็นของท่านรองนายกสำราญ กองหิน ชัดเจนนะครับ นะครับ เป็นของรองนายก
บนฐานเป็นทีมงานจากท่าน อบต.ทินกรนะครับ ทีมงาน อบต.ทินกร นำมาสู่เป็นชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงๆ ขอให้ลงช้าๆ ทำเวลาได้เยอะๆ ขยับท่าน ขยับ ความปลอดภัยต้องมาอันดับที่ 1 นะครับ ซ้ายปลอดภัย ขวาปลอดภัย หน้าหลังปลอดภัยเรียบร้อย ธงเขียวโบกสะบัด ขอทีมงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป เอ้ย จักหยังเป็นหยังพ่อเอ้ย 8 ปีจั่งเฮ็ดเทื่อนึง ทีมงานทำดีที่สุดแล้วนะครับ ขออนุญาตบาดคำ เวลาไม่ผ่าน เชิญรับประทาน 50 คะแนน
เชิญยำ ผู้ใหญ่เล่ได้ 40 อบต. กรได้ 50